นี่ครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน TSX นะครับ astronize นะครับวันนี้จะมาบอกการเติมแพ็กเกจนะครับอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยหรือสายเติมอะไรก็แล้วแต่ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูแพ็คก่อนนะครับว่าไหนคุ้มเติม150 บาทจะได้หวังอี้นะถ้าเกิดสมมติใครที่ยัง เปิดหาหวังอี้ไม่ได้ก็150 บาทเอาไปเลยครับได้ตัวเก่งสักตัวหนึ่งเอาไปแบกเนาะ ต่อไปที่คุ้มจริงๆหมีรู้สึกว่าน่าจะเป็นในส่วนปลาตัวเหย่าครับปลาตัวเหย่านี้ซื้อไปเลยครับหลังจากจบการต่อสู้มันจะเติม HP HP SP เต็ม เพราะว่าเราจะเป็นต้องฟาร์มอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะ เติมปลาตัวเหย่ากับทุกคนนะครับไม่ที่สำคัญนะ ต่อไปในส่วนแพ็กเกจนะครับอันไหนคุ้มก็แนะนำเลยครับไอ้พวกห่อเซตเติบโตพื้นฐานห่อเติบโตล้ำค่านะครับนี่เห็นไหม มันจะได้ตามระดับตามเลเวลไปเรื่อยๆครับเห็นไหม30 50 75 100 120ซึ่งมันก็จะได้ของในการเก็บเลเวลนะครับได้ทองได้ตำลึง นะได้อาวุธ20เปิดอาวุธ20ใบเลยนะตอนเลเวล200นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเติม99เนี่ยมันจะได้ทองเยอะกว่าได้ของเยอะกว่านะครับแต่ว่าราคาแพ็คก็จะแพงกว่าเนี่ยไอถุงของขวัญเครื่องหมายเรา ลาภโชคเนี่ยดี ดียังไงใช่ไหมครับเราเอามาใส่ในตัวละครได้ นี่เห็นไหมซึ่งจริงๆตอนนี้มันแจกอยู่ประมาณ 5-6 อันแต่ว่าหมีบอกเลยถ้าบอท24 ชั่วโมงไม่พอครับยังไงยังไงก็ต้องทิ้งไว้สัก 70-80 หรือไม่ก็100 อันเลยครับ ถ้าคิดว่ากะจะบอทอยู่ยาวๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงแพ็กเกจก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกำลังทรัพย์ก็ควรจะเติมครับห่อเติบโตล้ำค่าเนี้ยหมีว่าคุ้มเลยทั้ง2อันเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเติมโทเค็นก็อย่าลืมมาเติมไอ้ตรงนี้ได้นะครับ ถุงนำโชคมหาเฮงเนี่ยมันจะกดสุ่มไปเนี่ยมันจะสุ่มของในนี้ครับอันนี้แล้วแต่คนที่แบบ ชอบเล่นดวงอะเนาะ ก็จะมีโอกาสได้ skin พาหนะรถลากปีศาจด้วยครับโหสุดคูลนะปลาตัวเหยาลากคู่เลยนะครับ ถ้าชอบไปเยอะก็จัด49 ดอลลาร์ไปเลยก็ได้ครับก็จะได้ทั้งหมด55อันไปเลยนะครับ หอของขวัญมือใหม่ก็ดี ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีจิต ดวงวิญญาณดีๆก็สามารถมาเปิดได้เลยนะครับ ต่อไปถ้าเกิดใคร ปั้นตังไปอยู่ก็สามารถซื้อหอขุนพลเติบโต2ได้เลยครับจะมีคำสั่ง refresh 5เห็นป่ะแล้วก็ ถุงยานี่เอาไว้อัพ EXP ขุนพลครับแล้วก็บัตรสุ่มนี่สำคัญมากนะเอาไว้เปิดหาขุนพลนะครับ เอาไว้เปิดหาอาวุธของขุนพลแต่ว่ามันแรนดอมออกมาค่อนข้างยากอยู่แต่ว่ามันจำเป็นครับเพราะว่ามันบวกเยอะนะ แล้วก็แน่นอนกล่องของขวัญตังไปนะครับครบเซตเลยโอ้โหสำหรับใครเล่นตังไปต้องจัดนะครับ บัตรศูนย์ขุนพลแล้วก็ที่มีว่าคุ้มอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ครับอันนี้ควรซื้อนะเพราะว่ามันได้เทพโชคลาภใหญ่นะครับกดอันนึงจะได้อยู่10ตา40อันก็ประมาณ400ตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ยันโลกต่างมิติเพราะว่าเราต้องบอท ยันโลกต่างมิติเนี่ยทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนถุงของขวัญเครื่องหมายดาวโชคเห็นไหมจะได้ ป้ายนะครับเทพโชคลาภใหญ่ซึ่งอย่างที่หมีบอกคือไอที่เขาแจกมันไม่พอมันยังไงก็ต้องเติมนะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอา up level แบบสุด cool ไปเลยก็เอาห่อตัวละครเติบโต2ไปเลยก็ได้ครับเทพโชคลาภลาภใหญ่เห็นปะ200เลย แล้วก็ถุงของขวัญเครื่องหมายดาวโชคนะครับอันนี้ก็เราต้องใช้ยาวอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ยันโลกต่างมิติโอ้โหอันนี้บอทต่างมิติอยู่กันยาวๆ แต่ถ้าถามหมีนะนอกจากแพ็คแรกที่หมีแนะนำไปที่มันคุ้มใช่ไหมครับยังมีอันอื่นที่คุ้มอีกก็คืออะไรเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับที่หมีว่าอีกอันนึงที่คุ้มที่เพื่อนๆควรจะต้องเติมก็คือ ลูกเต๋านำโชคครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นกิจกรรม2เด้งเลยนะเดี๋ยวหมีจะไปแนะนำให้ดูนะครับ ลูกเต๋านำโชคเพื่อนๆสามารถทอยได้เลยเห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆจะหาอุปกรณ์หมีว่าตอนนี้ทอยลูกเต๋าคุ้มมากเพราะว่าเห็นไหมได้บัตรสุ่มอาวุธสำหรับคนที่ยังไม่มีอาวุธพิเศษของ4ขุนพลนะครับแล้วก็แน่นอนเทพโชคลาภแล้วก็เอาไว้บอท EXP อยู่แล้วต่อไปในส่วนบัตรสุ่มรูปแบบก็แฟชั่นนะครับคือทุกอย่างในนี้มันเป็นของที่ดีหมดเลยอย่างกระเป๋าเห็นไหมมันก็สุ่มตาอัญเชิญด้วยแล้วก็เทพโชคลาภด้วยนะครับ อันนี้คำ refresh ทองคำเอาไว้กดรีหาขุนพลครับในเตานะหรือว่าอาวุธเดี๋ยวตรงนี้นะครับสำหรับคนไม่รู้อันนี้จำเป็นมากเลยนะ เห็นไหมครับขุนพลสวมใส่ไอเทมจุติใช้เนี่ย refresh ป้ายหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเติมกิจกรรมเต่าช่วงนี้เพื่อนๆจะสามารถได้ของรางวัลตรงนี้เพียบเลยครับเหรียญอันนี้ก็เอาไว้เปิด ดวงวิญญาณม่วงออกง่ายมากครับที่หมีเคยลองเปิดนะ ส่วนใหญ่จะออกม่วงมากออกฟ้าถ้าเกิดเป็นเหรียญลุงนะครับ อันนี้ยันโลกต่างมิติเอาไว้บอทต่างมิตินะครับเพราะยังไงเราต้องบอท24 ชั่วโมงเราต้องมีไม่ต่ำกว่า100 อันอยู่แล้วนะ เนี่ยอย่างเช่นบัตรสุ่มการ์ดนี่คือสุ่มไปทำไมใช่ไหมครับ กดอัลบั้มเลยครับเห็นไหมมันจะมีบอกเนี่ยเราต้องสุ่มการ์ดให้มันเป็นเซตครบครับเรามันจะได้ status ตัวละครฟรีเลยเห็นไหม เนี่ยยังคงมีหมีอันนึงใกล้ครบแล้ว นี่แห่งจกเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดสมมติหมีเอากุยแกได้อีกตัวหมีได้ status หมดเลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเปิดระบบการ์ดตรงนี้ได้จะได้ status เยอะมากครับประมาณนี้นะ เนี่ยเราก็จะได้เป็นหีบสุ่มแบบเทพครับ3 ถึง 4 5 ดาวเลยนะโหถ้าเกิดได้5ดาวนี่คือโคตรเทพอ่ะหมีบอกได้เลยนะใช้ยาวเลย end game ได้เลยนะเนี่ย โหเลเวล150สุดคูลเลยอ่ะ ก็เนี่ยแหละหมีถึงบอกว่าตอนนี้ถ้าเติมจริงๆอ่ะจะเป็นในส่วนแพ็คเลเวลครับอันแรกอันที่2หรือไม่ก็เป็นในส่วนลูกเต๋า เพราะว่าเห็นไหมถ้าเกิดสมมุติเราเดินครบรอบเห็นไหมครับมันจะได้ของรางวัลฟรีเลยก็อย่างที่หมีบอกครับตอนนี้ ลูกเต๋า2ได้2 quest เลยนะได้2ภารกิจเลยนะคุ้มมากนะครับ ซื้อนะครับไม่ได้มีแนะนำนะครับก็อันนี้จบไปในส่วนลูกเต๋าเนาะต่อไปการเติมเงินตอนนี้จะมีในส่วนคูณ2นะครับเพื่อนๆสามารถไถ ทุกแพ็กไปได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คุ้มนะเติมแบบจุกๆเลยนะซื้อ1ได้2เลยนะครับ ต่อไปใช้ทองถ้าเกิดเพื่อนๆมาซื้อตรงนี้เห็นไหมครับเราสามารถจะหาแฟชั่นปาโต้เหย่ามาใส่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสุ่มได้เทพโชคลาภใหญ่ด้วยนะครับซึ่งยังไงเราก็ต้องบอด24 ชั่วโมงอยู่แล้วค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะเอา สุ่มรูนเนี่ย ซึ่งมันจะต้องใช้ตรงนี้ครับเนี่ยเสริมแกร่งเนี่ย แต่ว่าอีกนานนะจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รีบก็ยังไม่ต้องสุ่มก็ได้แต่คืออันนี้หมีแค่บอกไว้ก่อนเพราะว่าบางคนไม่รู้ว่ารูนหายังไงนะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆขาดเงินก็สามารถมาเปิดตรงนี้นะครับเหรียญทองเนี่ยเหรียญทองหาจากไหนหาจากนี่ครับเห็นนะกดสุ่มได้เลยรัวๆได้เลยครับเอาทองซื้อ เนี่ยจะได้เหรียญทองนะครับเหรียญทองเอาไว้ทำอะไรส่วนใหญ่เอาไว้ตีบวกเอาไว้ตีบวกซะมากกว่านะครับแล้วก็เอาไว้เสริมแกร่งทำอะไรใช่ไหมเดี๋ยวมี นี่เวลาตีบวกครับเห็นไหมมันจะใช้เหรียญทองเยอะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นของ3ดาว5ดาวขึ้นไปยิ่งใช้เยอะนะครับแล้วก็เป็นในการ เอาเหรียญทองเนี่ยไปตีบวกขุนพลนะถ้าเกิดมีจำไม่ผิดมันจะมีอยู่แค่2อย่างตอนนี้ เดี๋ยวมีกดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมเวลาเสริมแกร่งเราต้องใช้เหรียญเลยครับเห็นไหม อันนี้สำคัญนะ <laughs> บางคนไม่รู้หาเหรียญทองไงนะครับ สำหรับคนที่จะใช้เหรียญ TSX ก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นในส่วน มีคอนเทวะ6ดาวกับ5ดาวด้วยนะครับ เผื่อใครตามหาอยู่ต่อไปเป็นในส่วนเหรียญทองตรงนี้ก็สามารถเอาเหรียญทองมาซื้อของได้ก็อย่างที่หมีบอกก็มาสุ่มตรงนี้เลยครับ <laughs> นี่สุ่มกล่องเหรียญทองแล้วก็มาซื้อเหรียญทองตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดดีจริงๆหมีก็คือจริงๆมันดีหมดเลยนะมันอยู่ที่ว่าเราใช้ทำอะไรมากกว่าครับ ถ้าอย่างพีคๆตอนนี้เขาก็จะนิยมเอาคำสั่ง refresh ขุนพลเพราะว่าตอนนี้ขุนพลดีๆยังไม่ครบปาร์ตี้4คนถูกไหมแล้วก็เป็นในส่วนสร้อยยังไงก็ไม่ครบ4คน เขาก็จะเน้นหาตัวละคร แล้วก็หาสร้อยก่อนอาวุธเป็นอย่างที่3ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นในส่วน skill ของอันนี้ครับ อันนั้นอะอะไรนะ ถ้าเป็นขาว ขาวเป็นไอ้นี่ หวังอี้ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นตาเต่าดำอันนี้ตังไปนะครับสำหรับคนที่ใช้ skill ก็สามารถมาหาตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปการเก็บเลเวล ที่แดนต่างมิติแบบกวนอูเลยก็คือมาซื้อแพ็กเกจนี้เลยครับนี่พอถ้าเกิดเราได้กล่องสมบัติต่างมิติต้องสุ่มนะ เราสามารถกด สุ่มออกมาเห็นไหมครับโชคดีก็จะได้5ก็เพื่อนๆก็ยังไงเราต้องบอดแดนต่างมิติ 0.4 1.42 ยังไงก็ต้องใช้ยาวนะครับอันนี้ก็ยังไงก็ต้องมาซื้อเนาะเพราะไงมันไม่พออยู่แล้วอะ ต่อไปอันนี้ก็สำคัญครับสมมุติถ้าเรา speed ตัวละครเนี่ยไม่สามารถ combo 5ตัวได้อย่างมีนี่คือ speed เท่ากันหมดเลยมันก็ออกส่วนใหญ่จะออก ค้อนใช้เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับลูกตุ้มเอาไว้ถ่วงน้ำหนักตัวละครที่ speed เยอะเกินไปอย่างเช่นของหมี98เห็นไหมกวนอู104หวังอี้99แล้วก็มาเฉียว101แล้วก็เล่าปี่100ก็คือ5ตัวของหมีตอนนี้ speed เท่ากันหมดเลยพอๆกันไม่ speed ไม่ต่างกัน10ถ้าเกิด speed มันต่างกัน10มันจะไม่กระโดดออกไปพร้อมกันครับทีนี้แหละเราก็ซื้อลูกตุ้มเนี่ยเอามาใส่ตัวละครตัวนั้นเราก็ต้องดูอะว่าค่าว่องไวเนี่ยเราต้องลดเท่าไหร่อันนี้เพื่อนๆต้องดูปาร์ตี้เพื่อนๆเองนะครับ เดี๋ยวมีจะทำอีกคลิปนึงเจาะประเด็นให้เพราะว่ามันต้องพูดยาวนะ พอเพื่อนๆซื้อลูกตุ้มเสร็จเพื่อนๆก็เอามาใส่ special ตรงนี้ครับลด speed ตัวละครให้เท่ากัน ไม่งั้นเลเวลมันจะช้านะ ถ้ามันไม่ออกพร้อมกันเลเวลมันจะช้านะครับแต่นี้บอกตรงนะต่อให้ speed พอๆกันมันก็มีโอกาสไม่ออกเหมือนกันไม่ใช่ออกตลอดนะอย่างตะกี้หมีก็ไม่ออก อันนี้เดี๋ยวมีแนะนำอย่างเช่นค้อนใช่ไหมครับอย่างเช่นเขาบอกว่าลบ10ช่างก็คือลบว่องไว10เห็นไหมเพื่อนๆต้องไปดูเห็นไหม20ช่างก็ลบว่องไว20ถ้า40ช่างก็ลบว่องไว40เห็นไหมครับตามนี้เลยก็เพื่อนๆต้องดูตัวละครเพื่อนๆว่าค่าว่องไวอ่ะมันเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ลดเท่าไหร่ก็ซื้อตามนั้นไปแล้วก็ไปใส่ในเครื่องประดับแค่นั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็มีพวกสร้อยเอาไปใส่ได้นะครับบวก HP บวก SP แล้วก็บวก HP นะครับ หลักๆส่วนใหญ่เขาจะไปซื้อบัตรทารกเวิร์นบอสซะมากกว่านะ อันนี้ก็รีวิวแพ็กเกจทุกอย่างนะครับที่หมีรู้มาทั้งหมดตอนนี้ถ้าทำหมีคุ้มก็แพ็คลูกเต๋าลูกเต๋าก็คุ้มนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือลูกเต๋าตอนนี้มันได้2ต่อเลยถูกไหมครับ แล้วก็เป็นในส่วน แพ็คแรกเลยแพ็คเลเวลอันนี้เรื่องความคุ้มนะครับ นี่ปาโต้เหยาคุ้มสุดยังไงทุกคนก็ต้องเติม ผวา นอนแบบผวานะครับเราไม่รู้ HP MP เราจะหมดเมื่อไหร่ถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกครับซื้อไปเถอะครับอันนี้ยังไงก็ต้องซื้อทุกคนจริงๆนะ เสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนแพ็กเกจอันไหนครับนี่เลเวลซื้อไปเลยครับ แพ็คเลเวลเนี่ยตามเลเวลเนี่ยคุ้มแล้วก็เป็นในส่วนนี้ครับแพ็คเต่านะนี่ลูกเต่านำโชค แล้วก็อันนี้หมีมองคาดการณ์ว่า ยันต่างมิติยังไงก็ต้องซื้อตรงเนี้ยมันใช้ไม่พอหรอกครับเพราะว่าถ้าเกิดเราบอด24 ชั่วโมงอะเนาะไงก็ไม่ทันแล้วก็เป็นแพ็คในส่วนยันโชคลาภนะครับเอาไว้เลเวลเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ นี่พวกนี้เลยครับเห็นไหมเทพโชคลาภใหญ่อย่างเงี้ยมันเลเวลมันจะไวมากนะครับ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ TSX ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ